สุดท้าย อ่ะ ลองสู้หน่อยมา เล่นเสร็จขึ้นท่าใหม่เลย นะครับ20 ครั้งไป กระโดดปุ๊บปุ๊บเลย1มา2นะครับ พลังงานเราเหลืออยู่แล้ว3สู้เขา4มา5 6 7มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด8นะครับ9 10ไปนะครับ11เรากลับมาแล้วรอบนี้เราแข็งแรงขึ้น12นะครับ13เราจะไม่ยอมแพ้14 15 16 17 18ครับ19 20โอเคหายใจครับไม่ต้องพักครับแพลงต่อ เตะขาตรงๆเกร็งก้นไว้เริ่ม1ไปนิ่งๆหลังไม่ขยับ2เอา20ครั้งให้มาดู3ล็อกตัวนิ่งๆ4เกร็งท้องไว้ครับพี่มา5ไป6 7น่าจะไหว8 9มา10ครับสู้เขานะครับเกร็งขาเกร็งท้อง11 12 13 14 15มาสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วเร็วนิดเดียว16 17 18 19 20โอเคหายใจ ยากไหมครับ สควอตดูด้านข้างสควอตแบบไม่ต้องยืน ขอ20 3เซตพัก30วิพอดู ย่ออย่างนี้ไม่ต้องยืน ศอกที่เข่าศอกที่เข่าปั๊มไป20ครั้ง ห้ามยืน เพราะฉะนั้น คุณได้สิทธิ์เซตที่1เดี๋ยวนี้เริ่ม หันข้างดูกระจกดีกว่า เชิดอกขึ้นหลังไม่ต้องค่อมเยอะมือประสานกัน ย่ออย่างเดียวไม่ต้องยืนเดี๋ยวนับให้20ครั้ง1 2 3 4ทิ้งก้นเยอะๆ5 6หลังก้มไปหน่อย7 8เชิดอกขึ้น9 10 11 12จะล้มไปหน้าละ13ขึ้นมาเงยหน้าขึ้น13แล้วพี่13แล้วมา14 15 16 17ก็ปวดแขนก็เลยเล่นขานี่ไง โอเคพักครับ เป็นไงฮะ พริก3 เม็ด แบบเผ็ดนิดนึงซีดนิดนึง รอบ2จะ5 เม็ดละ ยิ่งเล่นมันก็จะยิ่งแรง drop ลงเรื่อยๆ เป็นไงครับปวดหัวไหมนั่งก่อน ท้ายๆจะเหนื่อยหน่อย
โอ้
ก็ปวดแขนก็เลยให้เล่นขาไม่ดีเหรอฮะ ตอนนี้ก็ปวดเหมือนกันปวดขามากเลย เมื่อวานเล่นไปนิดเดียวเอง
กินลุงไม่ไหวอะ ลงต่ำไม่ไหว
ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ไหวแต่ก็ได้อยู่ ช่วงนี้กินอาหารยังไงบ้าง กินเรื่อยเปื่อย กินเนื้อเปื่อยหรือว่าอะไรอะไรนะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นเนื้อ
เป็นเนื้อเป็นสายเนื้อเหรอ โอ
ไม่หรอกก็คือ
้
เขากินเนื้อกันก็เออกินเนื้อก็ได้
กินอะไรก็ได้ได้หมด เพื่อนว่าไงเราว่าตาม เลือกกินไหมเลือกกินไหม
เลือกบ้างไม่เลือกบ้าง
เลือกบ้างไม่เลือกบ้าง
แล้วแต่ว่า เหมือนเราแบบอุ้ย มีรู้สึกผิดจัง
ก็คือขึ้นอยู่กับอุณหภูมิเลย อุณหภูมิร้อนก็กินเยอะ
โอ้มีมันหิวว่า เช้าเช้าก็พยายามกินข้าวน้อยๆนะ
เช้าเช้ากินข้าวน้อยๆ อ๋อ ยังมีสติอยู่
มีมี
ตอนเย็นค่อยไปหนักเอา
เออ
เอ๊ะวิธีทฤษฎีไหนเนี่ย เล่นดีกว่า เอ๊ะ ให้มัน balance
ไม่เกิดว่าแค่ไหนอะ
ท่าเดิม squat อย่างเดียว ท่าอื่นตัดให้หมด
สามรอบ
squat 3 รอบ 20 ครั้ง squat แบบต่ำๆไม่ต้องยืน เริ่ม
ไม่ปวดไม่ปวดแล้วปวดแขน
ขาไปเท้าชี้ไปข้างหน้าหน่อย โอเค เริ่มไป 1เงยหน้าขึ้น 2อ่ะสองไม่ต้องชิดดิเอาตรงนี้ สองไม่ต้องโดนเข่านะไป 3อ่ะสวยหน่อย 4ห้ามยืน 5ดี 6อ่ะ 7 8ทิ้งก้นไปหลังเยอะๆ 9 10ตามอีกครับ 11 12 13พี่ทำได้ 14 15 16 17ก้มอีกละ 18 19 20โอเคพัก
โอ้ย
อ่ะให้1 นาทีพักก่อน เล่นแล้วเมื่อยแสดงว่าโดน เวลาย่อแล้วยืนนั้นมันได้พักไง อันนี้มันไม่ได้พักไง มันซ้ำมันซ้ำมันซ้ำ
ตรงนี้นะไม่ได้ตรงนี้อ่ะ
ใช่ข้างหน้าข้างหน้า อันนี้ยังไม่ได้เล่น ถ้าเล่นทั้งหน้าทั้งหลังเดินไม่ได้พอดี
ตรงเนี้ย เริ่มแน่นอน
พรุ่งนี้ก็พักก่อนมาสุกร์ค่อยมา กินน้ำครับกินน้ำ